สวัสดีค่ะ วัดพระธาตุหริภุญชัย ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลำพูนแห่งหนึ่ง และเป็นสถานที่ศูนย์รวมจิตใจชาวลำพูนชาวพุทธ นักท่องเที่ยวในหลาย ๆ จังหวัด เมื่อเดินทางมาเที่ยวก็มักจะมาแวะไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง ๆ ภายในวัดพระธาตุหริภุญชัยนี้ค่ะ ภายในจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาติดตามชมกันค่ะ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวลำพูน โบราณสถานที่สำคัญของนครหริภุญชัย เป็นวังที่พระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์แห่งราชวงศ์จามเทวีวงศ์ อุทิศถวายให้เป็นวัด พระบรมธาตุหริภุญชัย ตั้งอยู่หลังวิหารหลวง ประดิษฐานพระเกศาธาตุ บรรจุในโกศทองคำ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พระอารามหลวงตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูน มีพื้นที่ สี่หมื่น ตารางเมตร ที่ซุ้มประตูทางเข้าวัด มีสิงห์ใหญ่หนึ่งคู่ยืนเป็นสง่าบนแท่น สร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมศรีวิชัยโบราณ ถือเป็นหนึ่งในแปดจอมเจดีย์ของไทย และยังเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีระกาอีกด้วย
พระบรมธาตุหริภุญชัย เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกของเมืองลำพูน ทุกวันจะมีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวชม ศิลปกรรมและความสวยงามของวัดพระธาตุหริภุญชัย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ด้วยรูปลักษณ์ทางศิลปกรรมที่งดงาม โดยเฉพาะองค์พระธาตุซึ่งเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ จึงทำให้องค์พระธาตุกลายเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทางด้านศิลปกรรมของล้านนา
ครับก็จะเห็นว่าพระธาตุหริภุญชัยเป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดลำพูน และมักจะมีประเพณีต่างๆ เช่น สลากย้อม ก็มักจะจัดภายในวัด หากคุณผู้ชมอยากแวะเวียนมาเที่ยวชม ไหว้สักการะก็สามารถเข้ามาได้ทุกช่วงเวลา แต่ถ้าหากอยากสัมผัสกลิ่นอายความเป็นลำพูน ต้องติดตามข่าวสารว่าในเดือนไหนจะมีกิจกรรมประเพณีอะไรต่างๆ ที่จัดขึ้นให้ได้ชม
วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ